สวัสดีค่ะทุกท่าน Good morning everybody. สุภลักษณ์ขอนำเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์มาให้ชมนะคะ ช่วงที่ฝนตกค่ะ เราอยู่บ้านค่ะ สุภลักษณ์ก็เตรียมทำบะหมี่เกี๊ยวน้ำให้ลุงจอห์นและสุภลักษณ์ทานเป็นอาหารกลางวันค่ะ นี่ก็นำเสนอโดยการแสดงทำวิธีแบบง่ายๆค่ะ เท่าที่เรามีเครื่องปรุงอยู่ค่ะ ก็มีเส้นหมี่เหลือง เราก็เรียกว่า egg noodles ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมู ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า pork ball ค่ะ แล้วก็มีใบเกี๊ยวด้วยค่ะ ใบเกี๊ยวเราก็เรียกว่า wonton noodles ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วเราก็มีผักค่ะ ผักก็เป็นถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกเราก็เรียกว่า bean sprout นะคะ อันนั้นคือ egg noodles บะหมี่เหลืองค่ะ และอันนั้นก็ใบเกี๊ยวเราเรียกว่า wonton noodles ผักกาดขาวก็ napa cabbage ถั่วงอกก็ bean sprout แล้วเรามี spring onion ก็คือต้นหอม แล้วก็ผักชี coriander นี่ค่ะ สุภลักษณ์ก็เตรียมต้มน้ำซุป ก็ใส่ผงซุปค่ะ ใส่ซุปคนอร์ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเป็นรากผักชี แล้วก็เติมน้ำซอสเข้าไปค่ะ ซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวอะค่ะ ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ มาให้ชมแบบเรียบๆง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วลงไปนิดนึง มันจะเป็นสีดำตรงนั้นนะคะ แบบนั้นนะคะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปมาให้ชมนะคะ เพื่อความเพลิดเพลิน ชอบก็กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ Thank you for watching. If you like this video, please subscribe to the channel. Really appreciate. I am looking forward to see you again. See you and bye bye now.
Yummy.